ทุกคนคะคือพิมสั่งสั่งผ้าปูที่นอนมาจาก Shopee ใช่ไหมและนี่เป็นครั้งแรกที่พิมตัดสินใจที่จะซื้อผ้าปูที่นอนใน Shopee คือพิมอะไม่เคยซื้อผ้าปูที่นอนใน Shopee เลยเพราะว่าไม่รู้ว่าผ้ามันดีไหมแต่ว่าตอนนี้นะคะของมาถึงแล้วเดี๋ยวเราจะไปแกะของดูกันนะคะว่าข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็เนื้อผ้าอะไรเนี่ยมันดีแค่ไหนเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันค่ะไปดูกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นกล่องที่เขาส่งมาเนาะมันก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะให้เพื่อนๆดูกัน นี่ พิมสั่งลาย Snoopy นะคะเพราะว่า พิมเห็นใน Shopee มันน่ารักดีนะคะนี่คือหน้าตาของมันนะคะทุกคนเห็นหน้าตาของมันนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันดีกว่าแต่พิมรู้สึกว่า มันมีความบางของผ้าอยู่อะอันนี้นะคะเป็นชุดผ้าปูที่นอนของเขานะคะ ก็เป็นแบบนี้ แล้วก็ ผ้านวมอันนี้พิมพ์ซื้อมาห้าฟุตนะคะเฮ้ย มันก็ มันก็ มันก็บางแต่ว่ามันก็ไม่ได้มันก็ ไม่ได้บางมากก็คือผ้ามันเป็นผ้าแบบ ทั่วไปอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาปูให้ทุกคนดู ว่าเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ โอเค เราจะมาสรุปกันเลยนะคะเพื่อนๆว่าเอ่อผ้าปูที่นอนที่เราซื้อมาเนี่ยมัน มันจะ work แค่ไหนเนาะ แต่ว่าในตอนนี้นะคะ ถ้าให้ให้ให้ดาวสักห้าดาวอะพิมพ์ให้ตอนนี้ประมาณ สามจุดห้า เพราะว่าพิมพ์รู้สึกว่าผ้าเนี่ยมันยังมีความความบาง เพราะว่าแบบ ผ้ามันบางอะผ้ามันไม่ได้แบบว่านุ่ม นวลหรือแบบหรือหนาอะไรเงี้ย ถ้าถ้าคนที่ซื้อผ้าปูที่นอนในในในแบรนด์ที่เขาติดติดห้างแล้วอะก็จะรู้ว่าแบบว่าคือเวลาเราปูปูที่นอนใช่ไหมมันจะไม่เห็นมันจะไม่เห็นคือจะไม่เห็นสีหรือไม่เห็นลายของของของเตียงอะของที่นอนอะแต่คืออันเนี้ยพอปูไปแล้วมันก็ยังมีความแบบว่ายังยังเห็นสีของที่นอนอยู่เออซึ่งซึ่งมันก็ ก็บางพอตัวแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงขั้นที่แบบว่า บางอะไรขนาดนั้นผ้าห่มนะคะผ้าห่มพิมคิดว่าถ้าเป็นคนที่ขี้ร้อนถ้าเป็นคนขี้ร้อนนะจะแบบว่า นอนสบายเพราะว่ามันไม่หนามันไม่หนาแล้วมันก็ไม่ได้บางเกินไปคือมันอยู่ในระดับกลางๆอ่ะเออคือแบบ ห่มแบบห่มแบบแกล้งๆอ่ะทุกคนนึกออกปะ <laughs> คือคือไม่รู้จะพูดยังไงคือแบบมันไม่ได้ห่มแล้วมันถึงขั้นที่แบบว่า อุ่นสบายอะไรขนาดนั้นอ่ะมันก็แค่แบบว่า เออไม่หนาวอ่ะเออนั่นแหละอธิบายไม่ถูกอ่ะคือถ้าคนขี้ร้อนอ่ะจะน่าจะชอบอ่ะพิมคิดว่านะส่วนตัวพิมก็เป็นคนขี้ร้อนพิมพิมรู้สึกว่าประมาณเนี้ยโอเคกับพิมแล้วถือว่าพอใช้ได้เหมาะกับนักศึกษาที่ที่ย้ายย้ายหอหรือว่าแบบ เพิ่งมาเรียนในมหาวิทยาลัยจะซื้อผ้าปูที่นอนอะไรเงี้ยพิมรู้สึกว่าอันเนี้ยพิมว่าโอเคราคาอยู่ที่ประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทถึงห้าร้อยพิมว่า ครบมากได้ทั้งผ้านวมผ้าผ้าปูแล้วก็ปลอกหมอนสองชิ้นแล้วก็มีปลอกหมอนข้างอีกสองชิ้นนั่นแหละพิมว่า work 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 ค่ะได้ตังค์เราจะมาหาแนวทางการซื้อของในช้อปปิ้งออนไลน์ให้เพื่อนๆดูต่อๆไปนะคะอย่าลืมติดตามชมช่องของพิมพ์เดี๋ยวพิมพ์จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆถ้าเพื่อนๆอยากซื้ออะไรหรือว่ามีอะไรแนะนำให้พิมพ์อยากซื้อลองมาใช้ลองแนะนำลงมาข้างล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวพิมพ์จะอ่านแล้วก็พยายามไปเสาะหามาให้ดูนะคะทุกคนวันนี้ก็ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะที่ดูจนจบ